ค่ะมื้อนี้มาพบกับแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยเดินตามให้พอได้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปชมเลยค่ะมื้อนี้น้องแก้มกาสีข้ามา โอ้ยังไม่ได้อันนั้นอยู่กินและบ่
ย้อนเปิดกล่องย้อน
<laughs> มื้อนี้กาสีมาค่ากินทอดไก่บ้านของน้องแก้ม ทุกอย่างที่อยู่ต่อหน้านี้บ่ได้ซื้อเลยนะจ้าบักหอยเชอรี่ก็มีนะจ้าตำบักฮุงเส้นบักฮุงอันบักเขือเทศ บักนาวก็บ่ได้ซื้อบักพริกหยังก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าปลูกเอง อันนี้เขาเอิ้นหยังนะแม่นี่
อยากกินน้ำอ่ะ
ยอดบักลินฟ้า
ฮะ
ยอดบักลินฟ้า
บักลิ้นฟ้าบักเขือ แล้วก็ บักกระถินแล้วก็ ข้าวปุ้นเด้อจ้า มื้อนี้แม่น้องแก้มจะกินทั้งข้าวปุ้นแล้วก็ข้าวเด้อจ้า น้องแก้มบ่สิกินข้าวปุ้นอย่างเดียวก็มี ต้นข่าน้อย
ขิง
โอคิงน้อย แล้วก็สิ่งที่แปลกไปกว่านั้น ตอนที่น้องแก้มเอาออกมาน่ะเบิ่งเด้อจ้ะ นี่มื้อนี้เฮากับ
หอย
แม่นมื้อนี้เฮาสิมากินหยวกกับ
น้องแก้มมาได้จมอยากแม่อยากกินส้มตำ
<laughs> มื้อนี้ก็สิมากินหยวกกันสามคนเด้อจ้า คือเสื้อน้องแก้มมันแคบ <laughs> ก็สิมีน้ำเปล่าเด้อจ้า แม่เทน้ำเปล่าน้ำเอ้าเทน้ำเขียวมาให้ล่ะจังได๋ล่ะก็ต้องกินน้ำอยู่แล้ว
มันสิตกหรือเปล่า
บ่ตกดอกนี่ให้ เทไปนี่เทมาหั่นก่อนก็ได้
ขอดูกับมัน
ยานมันตก
อ่ะกินเลยลงมือ
กินให้ยั่วๆเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิมากินกันเลยเด้อจ้ากัน
ลงมือเลยจ้า
เอาข้าวปุ้นก่อนเลย ใส่เลยบ่นี่
เอาเลย แล้วแต่ถนัดเลย
ถ้าเฮามือมันสิแสบนะน้องแก้มอยาก
แม่กับบ้านเนี่ยนั่น ลุยมือ
หัวพริกใส่ประมาณ40กว่าหน่วยได้มั้ง
อือฮึ
นี่เด้อจ้าหน้าตาบักฮุง แบบพริกยั่วๆเด้อจ้า จักน้องสิกินได้บ่ ตำเองกับมือเด้อจ้า โอ้แม่ตำไม่ว่าผิด แต่ความเป็นคนอันนั้น ไปเอาบักหอยมาเด้อจ้ะบักหอยจากสาเฮาเอง มื้อนี้ก็สิได้บ่หลายเพราะว่ามันแดดร้อนเด้อจ้ะมันก็
มันแดดอ่อนมันลงไปทางล่าง
แม่นมันลงไปเล่นน้ำแพ้แล้วว่ามันอันนั้นถึกเด้อ นี่เด้อจ้ะถ้าว่าเอามือลุยก็ย้านมันแสบเด้อจ้ะ
น้องแพ้เอาไก่มาลูก
บอกเลยว่า
อยากลองกินตำมะแห้ง
ได้ บอกดีๆบอกเลยว่าเส้นกรอบมาก มีความเผ็ด
นัวน้ำไปแดกจังหน่อย
แม่นเด้อจ้ะแล้วก็หอมน้ำปลาแดก เป็นปลาแดกเฮ็ดเองเด้อจ้ะ บักหอยเด้อจ้ะ
เป็น
มันก็สิเป็นตำปลาเลยอ่ะ แต่บ่แม่นเด้อจ้ะเป็นบ้านเฮาเอง นี่บักหอยเทลงไป คุกๆๆเอาน้ำบ่ ให้เอามือนี่ แซ่บแน่นอน หน้าตาเด้อจ้ะ เผ็ดด้วยจ้ะ
กินกับไก่ทอด
เดี๋ยวไก่จังกินเลยจ้ะเดี๋ยวเราต้องกินบักฮูก่อน เออบักฮูสั่นลืมตัวนี้ <laughs>
ตำบักหุ่ง
ใช่นะ เป็นยังไงใส่ ไฟ
เออเขาลองฟัดนั่นนะ ลองก่อน เป็นตาแสบแฮง บ่ค่อยกล้าลุยเป็นไง
บ่แซ่บ
บ่แสบมันมา แล้วลองกำสิลุยบอกกินตรงไหนให้กัน นี่กำสิกินไก่เลย
เอาสวย
หนักปลาแดกมาทางนี้เบิดตัวนี้ นี่จ้ะ ใส่มือเลย
อืม จับหอยก็ได้หอยนี่
<laughs> แม่บอกว่าบ่แซ่บเราก็สิเชื่อแม่แล้วจ้ะบ่แซ่บ
ก็อยากจะผมอยู่
น้องแก้มมักแต่ไก่นี่ติมันบ่แห้งเกินไป แม่นมันจุ่มฉ่ำดี
โอ้ย
<laughs>
กินแม่กินตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าบ่ถนัดใส่มือเลยเด้อค่ะแม่บ่ใส่ช้อนปกติมันต้องกินตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวเนาะบ่ถนัดเอามือ
อื้อหือ ข้ายิงเกาะเกมอย่างคือเพราะว่า จะทำว่าเป็นนี่แหละ
หรือเปล่า
อืม
กินน้ำด้วยจ้ะอู้ บอกเลยว่าเด้อจ้ะแซ่บแห้ง มาไก่นี่ติ
อืม ไม่ทำมันได้ไหม
แม่กินก่อน
นั่น
กินกับบักหอยบักหอยมันนุ่มมันต้องใส่
อืม นางเรื่องที่ว่าจะเสียงตอนเนี่ย
เนี่ยจ้ะเนื้อไก่ บ่แห้งแห้งเลยจ้ะ
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทอดไก่เลยจ้ะ
อืม อืมอร่อยเผ็ดๆมันๆ อืม
มันได้เอาหอยบ่
เอา
หยิบเอาเลยลูก
เอาเนี่ยดิ
เดี๋ยวเห็ดต่างๆนะ
อ่ะ
ลืมตัดเส้นกับปุ่นตัวนี้
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำ
ยาวเป็นยาวเลย มันก็สีใส่มือนะเดี๋ยวจะหาไปเลย
หาย
กินแบบยั่วๆ
จับขึ้น
นี่จะเอาไก่ น้ำปลาแดกมาทางหนึ่งรส
แต่เพชรเหนืองามอ่ะ เพชรของเรา
นี่จะบอกหอย
อืม
ก็เริ่มออกเผ็ดๆแหน่จักหน่อย
บ่ปานนั้น
จักหน่อย
เอาไปก่อน
ว้าย เป็นนั้นทำไมมันเป็นสีเหลืองอ่ะ ดึงออก ดึงออกดึงออก
สุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม น้องแก้มมักแต่ไก่นี่เตี้ย ยังแก้มกะเอาข้าวปุ้นมาก่อนแป๊บนึง
แม่ขอตอนใหญ่เลยเด้อได้อยู่
ได้
แต่ว่าเห็นแต่ว่า น้ำนัวๆเอาน้ำนัวๆปลาแดก
โอ้เอาเลยบ่
แบบชุ่มข้างในแบบเนื้อนุ่มแห้ง
แบบว่ามัน บ่ได้แห้งเกินอ่ะ ว่าบ่ เผ็ดบ่
เผ็ดนิด ค่อยเผ็ดแห้งเลยเผ็ดนิด เผ็ดนิดเดียว
หน้าตามันก็เผ็ดแห้งอ่ะ
น้องใด
หน้าตาอันนี้นะ แต่บุคงจะบ่แม่นจะจักกินไป คือบ่เผ็ดเลย
บ่เผ็ดปานใด พอดีแบบถ้าบ่เผ็ดบ่แซ่บแต่มาหุงแม่ว่า
แม่น
อืม โอ้
มึงเนื้อไก่เด้อจ้ะมันแบบฉ่ำมากเลย ยังมีน้ำออกมา ถือว่าน้องแก้มมัก บักหุ่ง เออสิบักหุ่งว่าซั่น ข้าวปุ้น เบิดเลยเด้อบัดนี้
จัดเลย
ขอลองก่อน
กิน
อร่อยเด้อจ้ะ
นี่มาแกะหัว อ่ะนี่แกะให้แล้ว
เอ๊ะทำไมไม่ของอ่ะ
บุกหอยวิเศษ
หอยเสีย
คืออันหอยเห่าอ่ะ อันหนึ่งอ่ะมันสามารถมี2 ถึง 3อันไหนได้เลย
เดินว่าหอยหยัง มันแฝด
ฮะเออแมนหอยมันตัวน้อย
หอยแฝด
อ้า เหลือคือเก่า
ไม่ใส่มือบอกหอย ใส่มือเจ้าแหละ
<laughs> บักหอยจริง
หอยแลนหอยแลน อืม
คือตอนนี้มันเหลือแล้วก็เฮาสามคนก็อิ่มกันแล้ว
แล้ว
ถ้าสั้นคลิปนี้น้องแก้มก็ขอโตลาเด้อจ้าก็อย่าลืมเป็นกำลังใจน้องแก้มเพื่อในคลิปหน้าเด้อจ้าน้องแก้มก็ขอตัวไปกันเด้อจ้าบาย